Get ready, come on.
สวัสดีค่ะ พบกับแตงกวาอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง Ford by Suptang ค่ะ วันนี้แตงพามาอยู่ในบูธห้างเซ็นทรัลพระรามสองนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด มกราคมนี้ค่ะ ในบูธนะคะก็จะมีโชว์รถอยู่ สอง คันนะคะเดี๋ยวแตงพาชมนะคะ แล้วก็แตงจะมาแจกโปรนะคะคันข้างหลังนี้เลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่ารุ่นอะไรนะคะ แต่ก่อนไปชมนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แตงด้วยนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ พาชมที่คันแรกเลยนะคะเอเวอเรสต์ค่ะแตงพาตัวไทเทเนียมพัทขับสี่นะคะ แต่งชุดแต่งวิกเตอร์พร้อมล้อแม็กสุดเท่มาโชว์ที่นี่นะคะ เป็นที่สนใจมากเลยนะคะ เดี๋ยวพาชมรอบๆคันเลยค่ะ นี่ค่ะ หล่อสุดๆเลยนะคะ เรามาพร้อมกับโปรนะคะ นี่เลยค่ะ ด้านหน้าเลย ดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือฟรีชุดแต่งวิกเตอร์ทั้งคัน จองด่วนจำนวนจำกัดนะโปรนี้ เดี๋ยวไปต่อที่กระบะด้านข้างกันเลยค่ะ ว่าเป็นรุ่นอะไร คันนี้นะคะ Wildtrak Bi-turbo ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ สีที่โชว์อยู่นี้นะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ limited นะคะหนึ่งคันสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวตั้งพาชมรอบคันนะคะ นี่ค่ะ ดีไซน์หรูหราแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ กว้างๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมาชมตอนหลังกันเลยค่ะ เรามีผ่อนแรงฝาท้ายนะคะ มาจากโรงงานเลยนะคะ เบาแบบนี้เลย นี่ค่ะ กระบะกว้างขวางสุดๆเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ โปรพิเศษนะคะหนึ่งคันสุดท้ายเท่านั้นนะคะ แจกไปเลยนะคะ ในบูธนะคะ ใครจองทัน ส่วนลดค่ะ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ฟังไม่ผิดนะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทค่ะ พร้อมของแถมเบื้องต้นครบพร้อมใช้งานเลยนะคะ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้นะคะ โปรพิเศษของเรานะคะ รีบทักแตงมาด่วนเลยนะคะ ที่ คิว อาร์ Code นี้หรือว่าเบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า เบอร์นี้เลยค่ะ ด่วนนะคะ วันนี้แตงก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ อยากมาเจอแตงนะคะ ก็เชิญที่บูธเซ็นทรัลพระรามสองนะคะ ถึงวันที่ สิบเจ็ด นี้นะคะ หรือโทรนัดแตงก่อนได้นะ เดี๋ยวติดตามกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าแตงจะพาไปชมรุ่นไหนแล้วก็แจกโปรอะไรค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย